วันนี้เราชวนเพื่อนๆทำหมาล่าเซียงกัวหรือที่เรียกว่าผัดหมาล่า ส่วนประกอบก็มีจูโร่เนื้อหมู เฉจือมะเขือ มู่เอ๋อเห็ดหูหนู จูฝูจู ถูโต้ ผักต่างๆ เพื่อนๆสามารถเปิดตู้เย็นดูได้ว่ามีผักอะไรก็มาใส่ได้ มีเนื้ออะไรก็มาใส่ได้ และส่วนประกอบสำคัญที่สุดในการทำครั้งนี้ก็คือ ส่วนประกอบสำคัญที่สุดก็คือซอส อันนี้เราใช้ของยี่ห้อไหตีเหลา จริงๆเป็นซอสหัวกัว แต่ว่าเรามาใช้การทำผัด นี้แล้วก็ผัดกระเทียมไม่หอม เอาเนื้อหมูมาผัด เฉาจูโร่ ผัดจนเอาน้ำมันออก น้ำมันในตัวเนื้อหมูออก หลังจากนั้นเราก็เอาหมูขึ้นแล้วก็ใส่ผักต่างๆ ผัดลงไปให้ผักสุก เพราะว่าเราใส่ผักหลายชนิดเกรงว่าผักจะไม่สุกเราก็เอามาผัดผัดผัดให้สุกก่อน แล้วก็เอาซอสผัดลงไปกับเนื้อหมูให้มีความกลมกล่อม ผัดจนได้ที่ อันนี้เป็นรูปหม่าล่าที่ไม่เผ็ดเราทำ2จานนะ อันนี้คือจานที่ไม่เผ็ดสีก็จะจืดหน่อย แล้วก็อีกจานจะเป็นจานที่จะมีรสชาติเผ็ด ซึ่งกำลังจะผัดในต่อไปนี้ อันนี้คือแบบผัดที่แบบเผ็ด เราจะใส่ส่วนประกอบทั้งหมดลงไปผัดรวมกัน เพื่อสามารถชิมรสชาติได้ ถ้าเค็มเราก็เติมน้ำตาลหรือปรุงรสตามชอบได้ ผัดจนคิดว่าส่วนประกอบทั้งหมด ส่วนผสมแล้วก็เนื้อสัตว์ผักมีรสชาติที่กลมกล่อม มีซอสเข้าเนื้อ ก็ปิดไฟ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วก็รับประทานได้เลยค่ะ นี่ก็คือหมาล่าเซียงกัว หรือผัดหมาล่าแห้งนั่นเอง